นี่สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมอีกแล้วครับ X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  Ray เอ็กซเรย์นะครับก็จะมาสแกนความสนุกความสุขในการชมรายการมาลัยไฟเตอร์เราจะไปเจาะความรู้สึกของผู้ที่จะมาคล้องมาลัยและผู้ที่จะมาเรียกมาลัยเข้ามาคล้องคอเดี๋ยวไปพบกับเขาว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่มาในรายการในวันนี้ไปพบกันเลยครับ ครับผมนี่แล้วก็เจอแล้วนะครับสามท่านที่จะมาคล้องมาลัยในวันนี้
ครับผม
ก่อนอื่นอยากทราบว่าเคยถูกคล้องมาลัยมาก่อนหรือเปล่า
ผมเคยครับผมเคย
เฮ้ย
จริงเห
เวลา
เขาเป็นนักร้อง
รอ
ร้องเพลงสมัยแบบประกวดเสร็จใหม่ๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว <laughs> เมื่อก่อนก็
อ๋อ
ของยังเคยคล้อง
เคยโดน ครับ
ของหนูมีแต่คล้องสายสะพาย
นี
เป็น
หนูเป็น
่เคยเป็น
นางงาม
นางงามอ่ะพี่ลิงล่ะคะ
นางงาม
ของผมเป็นสนตะพายตรงจมูกแล้วก็ดึงขึ้น
อันนั้นป่วย
อันนั้นไม่ใช่แล้วมันควาย
อันนั้นควาย ไม่ใช่ป่วยไอ้บ้า
เออ
ครับผม
ไม่มีแต่ไปคล้องเขาในคาเฟ่สมัยก่อน
ไปมีแต่คล้องเขา ไปคล้องใครคล้องใคร
เฮ้ย
คาเฟ่
ใครอ่ะ
นักไม่มันเป็นคาเฟ่ไง
พี่หนูเชิญยิ้มเหรอ
ของนักร้อง
ไม่ใช่ไอ้บ้านักร้อง
ของนักร้อง
อ๋อ
ในคาเฟ่แล้วเราก็ไปคล้องมาลัยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ติดแบงค์ป่ะติดแบงค์
ไม่ติดสิ เจ้าของที่เขาผมไม่รู้ว่าติดแบงค์หรือเปล่าคุณทำไมคุณถามแบบนี้
ไม่
ผมจะ
ธนบัตรบนแบงค์หรือเปล่า
บนพวงมาลัยหรือเปล่า
อ๋อครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาติดหรือไม่ติดนะครับผม
ไม่หนูเข้าใจว่าพี่ลิงอ่ะไปคล้องเขาเพราะเดี๋ยวจะกระชากของเขาลงมาหรือเปล่า
ไม่ใช่มิจฉาชีพ
บ้าบอแล้วก็นั่นแหละเป็นพวกอะไรเขาเรียกอะไรรำวงสมัยก่อนของมาลัยไง
อ๋ออันนี้เต้นเป็นคู่
แล้วก็ของมาลัยไง
น่ารัก
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้นะครับที่เราจะมาคล้องเนี่ยเราจะมาคล้องนักร้องเข้าค่ายเรา
ครับ
ค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ยินเสียงร้องเขาเลย
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะต้องดูลักษณะบุคลิกเขาเรามีเกณฑ์อะไรไหมที่จะดูแล้วเลือก
สำหรับผมนะครับไม่มีเกณฑ์อะไรเลย ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้น เซนส์ล้วนๆคู่แข่งริวจิตสัมผัส
มองตาปุ๊บรู้เลย
ลิงจิตสำส่อนลิงจิตสำส่อน
เชียบ
นี่
เชียบเชียบอ่ะปอเป็นนักร้องปอต้องมีเทคนิคอะไรไหม
อ้าวเล่นให้ดี
อ้าว ยากแล้ว
เขา
เปิดทำไมเปิดที่คนนู้นล่ะ
มาแรง
ส่งมาแรงพี่ดอกที่ปอก่อน
ของผมจะเน้นเป็นแบบดูแบบภาพรวมครับผมการจะเป็นศิลปินมันต้องมีทั้งรูปร่างหน้าตาน้ำทรงน้ำเสียงรวมถึงเสน่ห์ที่จะออกมานะครับผมเนี่ยก็เป็นคนครบเครื่องเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาความสามารถรวมถึงเสนียดจันไรเสนียดจันไรโอ้ยเสน่ห์
อืม นี่ เสน่ห์
หนูก็เอาใครก็ได้ค่ะที่เขาสองคนไม่เลือกค่ะเป็นเน้นเป็นแบบว่าการให้โอกาสเพราะว่าหนูรู้สึกว่าบางทีเพชรเนี่ยมันต้องเจียระไนและหนูจะเป็นคนเจียเองค่ะ
ครับ นี่ พูดเรื่องอะไรเนี่ย พูดเรื่องอะไร
แต่ว่ามันจะมีแบบว่า ช่วงชุลมุนนะ
ของซ้ำกัน
เขาซ้ำกันเราจะใช้เสน่ห์หรือว่าจะใช้ความสามารถอะไรดึงดูดเขามาเลือกเรา
ผมตอบตรงนี้เลย
เอาแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมจะให้เขาใช้วิจารณญาณในตัวของเขาเอง คุณก็ลองเลือกผมดูครับผมไม่มีอะไรดีเลยครับผมบอกเขาไปเลย
หนูก็กำลังจะพูดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าให้พูดถึงการเป็นนักร้องแค่ถูกคีย์ยังลำบากเลยสำหรับคนอย่างหนูเพราะว่าเรียกว่าค่อมตลอดอ่ะ
ค่อมอะไรครับ
ค่อมจังหวะค่ะมัน
อยากจะลองค่อมดูแล้วกัน
อะไรมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็แล้วแต่ บุญภาวาสนาส่งแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้พี่ดูดีในรายการก็เลือกพี่ก็ได้นะคะ
ของผมถ้าไม่เลือกผมก็จะจำแค่นั้นเองผมจะจำไว้แค่นั้นเอง
ไม่ได้จำไปตลอดชีวิตแน่นอน
อยู่กับพี่ปอครับผม
ค่ายนี้ไม่มีอนาคตมีเงินล้วนๆ
แต่อยู่ค่ายพี่แล้วไม่ลำเค็ญต่อไป
ไม่ต้องพูด
ของมาเลย ทำอะไรนะครับคุณพี่
เอาพี่ต้องเป็นคนทำให้ผมไม่ใช่ผมทำให้พี่
ใช่แล้วพี่มาทำให้ผมทำไม นี่ผมต้องสแกนวันนี้ผมจะมาสแกนพวกคุณว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวแนะนำก่อนว่าชื่ออะไรครับ
สิทธากรสิริเวชชื่อเล่นชื่อเราะ
พี่เราะทำอะไรอยู่ครับ
ถือไม้ครับถือไม้ครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่ อาชีพ
ก็ตอนนี้ก็รับเหมาต่อเติมบ้านบ้างอะไรบ้างก็เชื่อมนู่นเชื่อมนี่แล้วก็ขายอาหารด้วยขายข้าวหมูย่างกับข้าวหมูทอด
ข้าวหมูย่างข้าวหมูทอดขายที่ไหนครับ
ขายที่ทุ่งส่งครับ
ขายดีไหม
โอ้ยขายดีครับไม่ทำไม่ทันเลยฮะ
ทำไม่ทันเลย
เน่าหมดเน่าหมด
อะไรที่อร่อยที่สุดในร้านคุณ
น้ำจิ้มแจ่วกับพริกน้ำปลาน้ำจิ้มแจ่วกับพริกน้ำปลาครับ
เฉียบ
ของเราสุดยอดครับ
ถ้าเล่นน้ำเปล่าฮากว่านี้เยอะ
อะไรอร่อยที่สุดในร้านคุณ
น้ำเปล่าครับ
โอ้โห โอ้โห
ถามว่าขายดีไหมก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับคนมันก็น้อยอะช่วงนี้โควิด
เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วเรามาร้องเพลงได้ยังไง
ที่จริงผมชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วครับจริงผมเป็นคนที่ทำงานเยอะ ร้องเพลงไปบ้างแล้วก็กลางวันก็ขายนู่นขายนี่บ้าง
ทำไปคู่กัน
คู่กันแล้วก็
ขายข้าวตอนเช้า
รับเหมาด้วย
ร้องเพลงตอนกลางคืนขึ้นบ้านคนอื่นตอนกลาง
ไม่ขึ้น
ซ่อมแซมอย่างเดียว
ไปซ่อมแซมเหมือนว่าเขาจ้างมีผมมีทีมงานที่กระบี่ครับ
แล้วมารายการนี้ได้ยังไงครับ
ก็เห็นออกทางทีวีครับพอดีมีพี่ๆเขาทักทายไปด้วย
อ๋อทีมงานก็เคยเห็นเรา
เคยเห็นเราอยู่ครับ
ร้องเพลงได้ก็เลยชวนมา
ก็เลยชวนมาครับ
ครับผมแล้ววันนี้จะเอาเสน่ห์อะไรเรียกมาลัยครับ
ก็คงต้องพึ่งหลวงพ่อนี่แหละครับผม
นี่คือหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อโกยครับ
หลวงพ่อโกยวัดอะไร
วัดหน้าตั้งครับ
โอ้ โอ้ อันนี้ของมึงเองนะกูไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่
ทำไมองค์ใหญ่จังเป็นชื่อก็ไม่น่าอยู่แล้ว
ชื่อก็น่าวิ่งแล้วนะ
ใช้เสน่ห์ความสามารถดีไหมดีกว่าไหม
ดีกว่าครับมันต้องดีกว่าแล้วผมต้องใช้ความสามารถผมที่มีอยู่
เดี๋ยวไปติดตามนะไปพบกับคนต่อไปเลยนะครับ
ครับผม
ดูแล้วไม่ใช่คนธรรมดานะฮะพีเดเตอร์สวัสดีครับรายงานตัวครับเป็นใครยังไงครับ
สวัสดีครับเคนคเนครับนิชกุลกัลยาภาครับผม ประธานบริษัทนุชดาวเดดเดียวจำกัดครับมนุษย์ต่างดาวขายกล้วยทอดสี่แยกไฟแดงครับ
ไอ้นี่คือ
มัสคอตในการขายกล้วยทอดของผมครับ
ขนมกล้วยทอดโมเลนมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุดส่งเข้าประกวดค่ะ
กล้วยทอดมาเลย
นี่ครับผม
เลยไอ้นี่ทำเองป่ะเนี่ย
ทำเองหมดทุกอย่างเลยครับ
ทำเองหมดทุกอย่างเลยนี่ใช้อะไรทำเนี่ย
DIY ครับผม อันนี้เป็นตัวพลาสติกที่เขาใช้แขวนโชว์หุ่นเวลาขายเสื้อผ้าครับผมแล้วก็มาตัดแล้วก็ผสมไอเดียของเราเข้าไปครับผมก็กลายมาเป็นแบบนี้ครับหมวก safety ที่มีโซลาร์เซลล์ครับผม
โอ้มีโซลาร์เซลล์ใช้อะไรโซลาร์เซลล์ใช้อะไร
โซลาร์เซลล์เวลาเราออกแดดใช่ไหมครับผมแล้วก็จะปั่นพัดลมตรงนี้ครับผม ช่วยระบายอากาศเวลากลางแดดครับผมเวลาวิ่งขายตอนสี่แยกไฟแดง
แล้ววันนี้มารายการมาลัยไฟเตอร์ได้ไงครับ
โอ้อยากมามากเลยครับผมเพราะว่าเป็นนักร้องอยู่แล้วครับผมอยากมา present ว่าตัวเองโอ้ยนอกจากขายกล้วยทอดแสนอร่อยแล้วร้องเพลงก็น่ารักนั่นเพราะนะครับผม
นะครับแล้ววันนี้จะใช้เสน่ห์อะไรในการเรียกมาลัยมา
แค่ความสวยก็ทะลุแล้วก็กระจกแล้วก็ออกมาแล้วนี่
คุณขายอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ขายที่สี่แยกอาเซียนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ร้านคุณอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ไฟแดงเลยค่ะถ้าลงมาจากเขาค้อภูทับเบิกขัดฟืดติดไฟแดงปั๊บจึ๊บหันเสอุ้ยสวยจัง
จะเห็นคุณเลยจะเห็นคุณอยู่ตรงนั้น
ในเวลาที่ไฟเขียวอะครับพวกผมก็จะเต้นรอกัน
นี่
เต้นไปด้วยพอไฟแดงปุ๊บหยิบตะกร้าวิ่งขาย
วิ่งขาย
ครับผม
แล้วลูกค้ามาเต้นกับเราด้วยไหม
มีครับผมต้องจอดรถแล้วก็ขึ้นมาเต้นกับเราครับผม
เราถึงจะขายให้เขาเหรอ
ใช่ครับ ต้องเต้นก่อน
ต้อง
เหนื่อยก่อนถึงจะได้กิน
โอ้ก็จะได้กินที่ลำบากนะ
ชอบอ่ะ
อันนี้ทำขายเหรอ
ทำขายค่ะ
ใครจะ
คนเลว
โอเคก็น่ารักนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวติดตามเขาว่าบนเวทีเขาจะเป็นยังไงบ้างเต็มที่นะเอาใจช่วย
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาดูคนต่อไปเลยนะครับนี่เจ๊เพราะอะไรถึงต้องมีเจ๊นำหน้า
รวยมากค่ะ
เป็นคนรวยถึงจะเรียกเจ๊ใช่ไหม
ค่ะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเจมินค่ะธนันพรสิทธิโสภาค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายหมูปิ้งไก่ปิ้งค่ะยำปลาดุกฟูปลาเผาค่ะ
อะไรอร่อยสุด
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่างรวมทั้งแม่ค้าด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตลาดนัดขุนแผนสัมพันธ์ค่ะนครปฐมค่ะ
ขายอะไรเป็นหลัก
ตับอะค่ะ
ตับทำไมตับถึงขายดี
เป็นอาหารของสุนัขอะค่ะอาหารหมา
คือ
ลูกค้าค่ะเจ้าของเขาจะมาซื้อตับที่ร้านบ่อยอะค่ะเขาจะบอกว่าถ้าไม่ใช่ร้านนี้หมาจะไม่ทานนะคะ
โอ้หมาไม่แดก
ลูกค้านี่ตึมเลยไหม
ตึมเลยค่ะ
เขาไปซื้อของหรือเขาไปดูเรา
ก็หลายอย่างค่ะดูเราเต้นด้วยขายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเราขายด้วยเต้นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผิวเลย
ก็หนูก็เต้นค่ะเต้นไปเต้นมาคนดูแค่100 200พอไปตกปลาแค่ทีเดียวค่ะคนดูเป็นล้านนะคะ
เวลาตกทำท่าอะไร
ค่ะ
มินอีกทีสิ เอาเรามารายการนี้ได้ยังไงครับเป็นแม่ค้าอยู่
พี่เขาติดต่อมาค่ะแล้วเราก็ร้องเพลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มาปุ๊บเราต้องเรียกมาลัยมาคล้องคอใช่ไหมเราจะใช้เสน่ห์อะไรเรียกมาลัยมาก่อน
กรรมการเขามาลัยให้หนูด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปชมนะฮะว่าเจมินจะใช้อะไรเขามีทีเด็ดแล้วแหละแต่ว่าเขากักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปติดตามในรายการด้วยกันนะครับเอาใจช่วยเจมินด้วยนี่เรามาชมคนต่อไปนี่ดีนี่สง่าผ่าเผยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับพงพันธ์บานเพียรครับ
ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่องครับ
ไข่เจียวนี่มีอะไรบ้าง
ผมไข่เจียวของร้านผมขาย1ฟอง30 2ฟอง40ใส่กี่อย่างก็ได้มีให้ใส่20-30อย่างครับพี่
จะใส่อะไรก็ได้ชี้เลย
ชี้เลยบอกเอาทุกอย่างก็ใส่ได้
หมูสับหอยปูกุ้งอะไรได้หมดเลย1ฟองเท่านั้น
1ฟอง30 2ฟอง40
ทำไมทำ2ฟองถึงถูกจังอะ
เดี๋ยวแพงมากเดี๋ยวไม่มีคนกินครับพี่ ชั่วโมงนี้ครับ
เริ่มต้นคุณทำไข่เจียวทรงเครื่องก่อน
ใช่ครับ
และไงต่อ
ก็ขายดีมากพี่
ขายดีมาก
นายกโทรมาสั่ง
นายกโทรมาสั่งไปกินเหรอ
โทรมาสั่งให้ปิดร้านครับโทรมาสั่งให้ปิดร้านครับ
โอ้ย
ต้องตับนี้พี่
ก็ช่วยๆกันแล้วมารายการนี้ได้ไงครับ
ผมอยากมาครับก็เลย
ร้องเพลงอยู่ด้วยใช่ไหม
ร้องเพลงกลางคืนอยู่แล้วด้วยครับผม
อ๋อแล้ววันนี้เราจะใช้เสน่ห์อะไรไปเรียกมาลัยครับ
ก็จะเต้นก็จะเต้น ไม่ใช่เหรอเอาของเขามาเอาของเขามาเมื่อกี้เห็นเขาก็น่าจะทำยังไงให้เขาเชื่อครับพี่ทำให้เขาเชื่อว่าเรา น่าจะเป็นนักร้อง
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนี่ครับคนต่อไปครับน้องน่าจะเป็นน้องที่สุดหรือมั้งนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเฟย์ค่ะเด็กหญิงนาสินีควรขุนทศอายุ13 ปีค่ะ
นี่ไง ทำไมมารายการนี้ได้ครับ
ตอนแรกหนูสมัครกิ๊กดูไปค่ะแล้วทีนี้พี่ๆทีมงานก็แนะนำว่าสมัครรายการนี้ดูแล้วหนูก็อยากออกรายการทีวีด้วย
ทำอะไรอยู่ตอนนี้นอกจากเรียน
ตอนนี้หนูเป็นสาวน้อยอูคูเลเล่ร้องเพลงเปิดหมวกตามสถานที่ต่างๆค่ะ
ที่ไหนบ้างฮะ
เป็นหลักเลยนี่คือจะ เปิดหมวกที่กำแพงเพชรครับแล้วก็จะเปิดหมวกตามจังหวัดใกล้เคียงด้วย หนูไปมา9จังหวัดเลยค่ะ
อู้คนเขาเมตตาเยอะไหม
บางวันหนูเล่นที่เดียวบางวันเล่น2บางวันเล่น3ที่มันจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเฉลี่ยก็คือวันละ 400-600 บาทค่ะ
โอ้โอเคเนาะ
เก่งนะก็แล้วเท่ารุ่นลูกผมอะ
โอ้เหรอใครถามใครถาม
โอ้ยพ่อใจเย็นพ่อ
เพราะอะไรถึงได้ไปเล่นเปิดหมวกครับ
ตอนแรกหนูขายอาหารตามสั่ง พอโควิดมา ก็ขายไม่ได้พ่อก็เลยสั่งอูคูเลเล่มาให้ฝึกเล่น แล้วทีนี้คุณปู่หนูเป็นครูเกษียณค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาไปเดินตลาดแล้วเขาก็เห็นมีพี่นักเรียนใส่ชุดนักเรียนเนี่ยร้องเพลงขอทุนการศึกษาอยู่เขาก็เลยเห็นหนูร้องเพลงได้เล่นอูคูเลเล่ได้เขาก็เลยมาออกความคิดว่าเอ้าทำไมไม่ลองไปเปิดหมวกดูล่ะ
แล้วรู้สึกยังไงตอนที่เราไปเปิดหมวก
รู้สึกมีความสุขค่ะเพราะหนูเป็นคนชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบแสดงความสามารถมากๆเลย
พูดจาฉะฉานอย่างนี้นะฮะแสดงว่าต้องมีเสน่ห์ในการเรียกมาลัยแน่นอนเราจะใช้อะไรในวันนี้
การ entertain กับพี่ๆคณะกรรมการ เล่นลูกหูลูกตาแล้วก็การเต้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เห็นแค่นี้นะน้ำจิ้มก็ไหลแล้วคุณผู้ชม นะอยากเห็นในรายการจริงๆเลยเดี๋ยวเรานะไปติดตามเขานะเอาใจช่วย
ขอบคุณ
นะทุกคนก็เอาใจช่วยเฟย์ด้วยนะครับผม
เฟย์ถ้าเลือกได้คุณจะอยู่ค่ายใคร
หนูอยู่กับใครก็ได้ขอแค่ให้โอกาสหนูได้โชว์ความสามารถค่ะ
นี่เอาแล้ว
เด็กวัยรุ่นก็ต้องอยู่ค่ายโซนทีน
แม่พี่ก็เคยเป็นหมอนรองกระดูกเหมือนกันแล้วแม่พี่ก็เปิดร้านอาหารพี่เข้าใจดีเพราะว่าเรื่องราวชีวิตหนูพี่อินมากน้องเอาคอมานี่พี่
เดี๋ยวก่อน
ทิ้งกันก่อนเลยทิ้งกันก่อน
อันนี้เลยเหรอ
ยัง
ก็ได้เข้าไปคล้องจริงๆแล้ว
ใช่
มีความรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าคนที่เลือกนี่ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะ เซอร์ไพรส์เหมือนกันคนที่เลือกมาในรายการนี้มีความสามารถทุกคนเลยอ่ะแบบเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
เราไม่รู้ว่าใครร้องเพลงเก่งร้องเพลงเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าเพราะอย่างวันนี้เทปของเรามันไม่ใช่เจอคนแบบร้องเพลงไม่เป็นไงเราเจอคนร้องเพลงเป็นหมดเลยอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แข่งกันมันดีอะไรเงี้ย นุก
แล้วก็แบบเหมือนแต่ละคนก็มีแบบ หลากหลายสไตล์ไม่เหมือนกันแล้วก็ เลือกไม่ถูกอ่ะอยากให้อยู่ในค่ายกับทุกคนเลยบางทีคนอื่นของคนอื่นก็อยากได้อ่ะ
ใช่
แต่พี่ลิงเอาไปอ่ะ
แต่เด็กน้อยน่ารักนะเก่งนะเก่งนะแล้วเรามีความสุขที่ได้มาคล้องมาลัย
และคนที่เราเลือกนี่เป็นไงสมใจเราไหมหรือยังไงครับ
ก็สมใจนะสำหรับผมก็สมใจนะครับคุณปอคุณจะไปไหนฮะเนี่ย
ผมจะมาบอกว่าเด็กที่ผมเลือกเนี่ยเก่งที่สุดแล้ว รอดูได้เลยบอกเลยว่าคนนี้ไม่ทำให้ผิดหวังครับ
คุณปอคุณอยากจะเป็นแชมป์ทุกรายการนี้ไม่ได้นะคะ เห็นใจบ้างได้ไหม
ผมเป็นคนแพ้ใครไม่เป็นครับผม
อ้าวแต่คุณอกหัก อุ้ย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 
ยังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ รายการมาลัยไฟเตอร์นะคะ ทางช่อง 7 นะคะ เวลา 5 โมงเย็นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ